โอเค โอเคครับ
เอา
โอเคเริ่มแล้วเปิดเลย
สวัสดีค่ะนะคะเรียกไป ได้แค่ได้แค่อีกเช่นเคยค่ะวันนี้ เราจะมาร้องเพลงพบรักที่ ที่ไหน ที่ที่
ที่ปากน้ำโพ
ที่บางหัวค่ะ ขอหน่อย มา พี่ยัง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 
ไม่ต้องใกล้ปากมาก
บ้าบ้าบ้า
เกี่ยว
ไม่เอา
พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไป ขายค้า
เดินทางมา
หลายร้อยกิโล สายัน
คอยต่ำลอยลำถึงปากน้ำโพ หันหัวเรือร่างโซ่ ทางปากน้ำโพ สักคืน พี่เร่ร่อนนอนกินเก็บเรือ น้องจึงคิดเอื้อเฟื้อ ให้จอดเรือ
หน้าบ้านขวัญยืน
ที่ คืนนี้เดือนแจ่ม ขอจอดพักแรมสักคืน พอรุ่งเช้านอนตื่น
จะลาคน
และคนยืน
ร่องเรือต่อ
ไป
เป็นบุญตา
ที่ได้มา
ปากน้ำโพ
ยังไม่หยุดใช่ไหม
พบน้องคนโก้ ผู้โบใส่เสื้อสี
ไฟ น้ำใจเอื้อเฟื้อ หนุ่มเรือไม่อยากราไกล อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร อยากอยู่ใกล้แม่คนตางอน
ท่อนนี้ของป๊า
รุ่นอรุณเราเจ้าเกี่ยวตา ต้องถอยเรือก่อนนะ แม่ขวัญตาพี่ขอลาก่อน
ชาวเรือต้อยต่
ตัวดำเหมือนดินนาดอนโบกมือลาแก้วตาอ่อน
ำแม่คนตางอนอย่าลืม
ชาวเรือ เสื้อใหม่
เป็น
เป็นบุญตา
ที่ได้มา
ปากน้ำโพ พบน้องคนโก้ ผูกโบใส่เสื้อ
สี
น้ำใจเอื้อเฟื้อ หนุ่มเรือไม่อยากรัก อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร อยากอยู่ใกล้แม่คน ตามนอน
อารมณ์แล้ว
แล้วเจ้าแก้วตา
ต้องถอยเรือก่อนนะ
แม่ขวัญตาพี่ขอลาก่อน ชาวเรือต้อยต่ำตัวดำเหมือนดินนาดอน โบกมือลาแก้วตาขวัญ
แม่คนตางอน
อย่าลืมชาว เรือ อันแค่ อาโซไม่ชอบบ๊ายบายอยากขึ้นด้วยก็ข้าก็ก่อนที่เด็กแกงเงาไปละบาย。